นาฬิกา ROLEX นะครับยังคงเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ยังน่าลงทุนอยู่นะครับ โดยเว็บไซต์ Business Insider เนี่ยได้รายงานว่านาฬิกา ROLEX นะครับให้ผลตอบแทนย้อนหลัง 10 ปีเนี่ยสูงกว่าทองคำอสังหาริมทรัพย์ และก็หุ้น และยังคาดการณ์อีกนะครับว่าในอนาคตราคายังคงสดใสและก็สามารถขึ้นไปต่ออีกได้เรื่อยๆนะครับ โดยในเนื้อหาของข่าวเนี่ยมีการระบุว่าในช่วงเดือนมีนาคมนะครับราคาของนาฬิกา ROLEX Daytona เนี่ยที่เป็นมือสองนะครับราคาเนี่ยพุ่งทะยานไปถึง 48,500 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาราคาก็ได้ปรับลดลงนะครับเหลืออยู่ที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ยังสูงอยู่ดี โดยราคาของนาฬิกา ROLEX นะครับที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงเดือนแรกของปี 2022 เนี่ยก่อนที่จะปรับลดลงมาเพียงเล็กน้อยนะครับในช่วงสิ้นปี แต่ว่ามูลค่าของ ROLEX ในฐานะของการลงทุนเนี่ยยังคงมีอัตราผลตอบแทนที่ดีกว่าสินทรัพย์อื่นๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันอย่างเช่นทองคำหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยโดยเว็บไซต์ซื้อขายนาฬิกามือสองอันดับหนึ่งอย่าง Chrono 24 เนี่ยได้รายงานนะครับว่ากว่า 14% ของการซื้อขายในแพลตฟอร์มเนี่ยมาจากนาฬิกา ROLEX นะครับที่เหลืออีก 80% เนี่ยเป็นนาฬิกามือสองโดยนายทิมสแต็กเนี่ยผู้ก่อตั้งเว็บ Chrono 24 เนี่ยยังกล่าวว่าราคาของนาฬิกาโดยเฉพาะ ROLEX เนี่ยยังคงปรับขึ้นต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆนะครับในเดือนมกราคมปีหน้า แต่ว่าก็จะไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นมากเหมือนเดือนมีนาคมหรือว่าเมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยในเว็บไซต์นะครับยังมีการแสดงกราฟในสินทรัพย์ต่างๆนะครับ จะเห็นว่า ROLEX ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าทองคำอสังหาริมทรัพย์ และก็ในหุ้นอีกนะครับ โดยสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้นาฬิกา ROLEX เนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าการผลิตที่ลดลงนะครับ โดยมีรายงานว่ากำลังการผลิตของ ROLEX เนี่ยสามารถผลิตนาฬิกาออกมาได้เพียงปีละ 800,000 เรือนเท่านั้น แต่ว่าความนิยมของแบรนด์หรือว่าความต้องการเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับในตลาด จึงทำให้ช่วงระยะหลังที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่านาฬิกามือสองนะครับในตลาดโดยเฉพาะ ROLEX เนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้น แล้วก็ความนิยมในตลาดนาฬิกามือสองเนี่ยก็เพิ่มความนิยมขึ้นนะครับ เพราะว่าของใหม่เนี่ยมันไม่มีขายนะครับมันผลิตไม่ทัน โดยผู้ซื้อหน้าใหม่นะครับที่ต้องการนาฬิกา ROLEX ของใหม่เนี่ยต้องรอไปถึง 1-2 ปีเลยนะครับ เรียกว่ารอจนท้อกว่าจะได้ มีเงินอย่างเดียวคุณเดินไปที่ช็อปคุณก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับ คุณต้อง waiting list นะครับ คือคุณต้องไปลงชื่อรอไว้ก่อน ซึ่งเมื่อนาฬิกา ROLEX นะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งเนี่ยผู้คนนะครับก็ให้ความสนใจแล้วก็ต้องการลงทุนในนาฬิกานะครับ โดยคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะยังคงสูงขึ้นนะครับ การนำเงินมาลงทุนกับสินทรัพย์ต่างๆ อย่างเช่น ทองคำที่ดินหรือว่านาฬิกาเนี่ยก็เป็นทางเลือกนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ